จังมีนัก คนฮักมีน้อย เฮาจะเนี่ยจะได้อยู่ในโลกใบนี้ ได้อย่างมีความสุข พุทธเจ้าก็บอกว่าต้องอดทนนะ คนทั้งหลายจะมาด่าจะมาติจะมาเตียนจะมาว่าเฮา ก็เป็นเรื่องธรรมดา เปิ้นว่าก็ว่าไปแต่เฮาไม่ยอมรับ เมื่อเฮาไม่ยอมรับเฮาบ่ฟังเฮาบ่เล่นตวย ถึงด่าไปก็ปิ๊กไปหาคนที่ด่า คนด่านั้นก็จะได้ยินจะได้ฟัง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่อง เรียกว่าเป็นโลกธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ในค่ำคืนวันนี้ อาตมาภาพได้นำเรื่องโลกธรรมคือธรรมะ ประจำโลก อันมี การได้ลาภการเสื่อมลาภการได้ยศการเสื่อมยศ การ มีกรรมสรรเสริญและก็มีกรรมนินทา แล้วก็กู้แหมกู้หนึ่งก็คือมีความ ทุกข์แล้วก็มีความสุข สิ่งที่เราปรารถนาทั้งหลายก็คือหนึ่งการมีลาภสองการมียศ สามการได้รับคำสรรเสริญเยินยอแล้วก็สี่ก็คือความสุข ธรรมะถึงสี่ประการนี้เราเรียกว่าอิทธารมณ์ ทุกคนมีความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ในส่วนของธรรมะที่ตรงกันข้ามก็คืออนิถารมณ์เมื่อเกิดกับไผแล้วทุกคนก็บ่มีความมุ่งมั่นปรารถนา ก็คือการเสื่อมลาภการเสื่อมยศ การได้รับคำติฉินนินทาว่ากล่าว และก็ความทุกข์ใจ แต่ว่าสิ่งทั้งหลายถึงแปดประการนี้ มันเป็นของอยู่กับโลกเป็นโลกธรรมทุกคนเกิดมาตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย ก็จะปะก็จะพบกันในสิ่งเหล่านี้ เมื่อเฮาหลีกบ่ได้ ละบ่ได้ เว้นบ่ได้ เฮาก็ควรจะอยู่กับมัน อยู่กับมันโดยการทำใจ เมื่อมีลาภก็บ่ดีใจ เมื่อเสื่อมลาภก็ทำใจไว้ เมื่อได้ยศได้ตำแหน่งก็บ่ดีใจ เมื่อเสื่อมยศเสื่อมตำแหน่งก็บ่น้อยใจ บ่เพลียใจ แล้วก็ เมื่อได้รับการสรรเสริญเยินยอ ก็บ่ บ่ปองบ่สนอบ่บ่บ่ปองบ่ดีใจบ่ฟูใจ เมื่อได้รับการติฉินนินทา ก็บ่อ่อนใจบ่ล้าใจก็เป็นธรรมดา แล้วก็เมื่อมีความสุขก็อย่าหลงละเลงกับความสุขอันนั้น ต้องทำใจเพื่อว่าความสุขนั้นมันจะหายไปความทุกข์ก็จะเข้ามาแทนอันนี้เป็นโลกธรรมเน้อศรัทธาญาติโยม ก็ขอฝากให้ท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณา เอาละวันนี้อาตมาก็ขอใจเวลา ประมาณสามสิบนาทีเนอะ ได้มาปากับปฏิบัติอยู่ก็ขออนุญาตก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่รับชม รายการ เรียกว่าความสุขใจนะรับชมรับฟังรายการสุขใจจากทางสถานีวิทยุก็ดี พวกนี้ก็ดีก็ขออนุโมทนาขอบคุณก็ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่าน ที่รับชมรับฟังรายการนี้ก็ขอให้บุญกุศลได้ปกปักรักษาปกห่มให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ได้มีความสุขได้มีความเจริญเนอะคิดสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้ว ก็ขอจงพลันสำเร็จสำเร็จ